สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนกชวนมาทำสะเต๊ะนะคะ สะเต๊ะของเราวันนี้ก็ อย่างที่ครูบอกไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นง่ายๆค่ะ เราก็หมักหมูไว้นะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็แค่เอามาย่างไฟมาจี่มาในกระทะอะไรแล้วแต่ ใส่เตาอบก็ได้ก็อร่อยนะคะ ก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องทำน้ำจิ้ม เครื่องปรุงก็จะอยู่ในหมูหมดนะคะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ก็จะมีเนื้อหมู หมูสันนอกนะคะ สไลด์ไปซื้อที่เขาสไลด์แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเอามาสไลด์เองนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ ลูกผักชีนะคะ เอาไปคั่วก่อนนะคะ คั่วให้หอมก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาโขลกกันนะคะ ก็ อันนี้ข่านะคะ ตะไคร้นะคะ ก็เอาเครื่องปรุงก่อนนะคะ นี่ก็หอมแดงนะคะ พริกไทยนะคะ ยี่หร่าค่ะ ผงขมิ้นนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็นมข้นหวาน อันนี้คือหัวกะทิหรือกะทิกล่องก็ได้นะคะ เหล้านะคะ ไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้ามีก็จะใส่แล้วก็จะหอมนะคะ แล้วก็มาโขลกเครื่องปรุงกันนะคะ ลูกผักชีโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ โขลกข่าตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ถ้าเราโขลกไม่ละเอียดมันจะไม่หอมนะคะ เพราะฉะนั้นโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมแดงเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เราก็มาหมักหมูกันค่ะ ถั่วลิสงนี่ลืมนะคะ โขลกด้วยนะคะ เขาเรียกว่ายีด้วยลูกโคกนะคะ ถ้าเราโขลกไปเลยมันจะเป็นน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ พริกไทยนะคะ ใส่ได้เลย ผงขมิ้นค่ะ ติด เสียดาย เอาให้หมด ยี่หร่านะคะ ยี่หร่าคั่วก่อนนะคะ คั่วป่นนะคะ อย่าให้เหลือค่ะ เสียดาย เกลือนะคะ เกลือก็อย่าใช้ปรุงทิพย์นะคะ ก็ ซีอิ๊วขาว ทุกอย่างเราใส่พร้อมกันได้เลยนะคะ ตามปี๊บค่ะ ขยำขยำขยำให้เข้ากันค่ะ นวดนวดอย่างเงี้ยค่ะ ทำขายก็ได้นะคะแบบนี้นะ สูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะ กะทินะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นมข้นหวานค่ะ เราต้องหมักไว้อย่างน้อย1ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าใครหมักทิ้งไว้ข้ามคืนไปแล้ว ก็ยิ่งอร่อยเข้าเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะ นวดจนแบบน้ำเริ่มแห้งอะค่ะ ให้มันเข้าซึมไปในเนื้อหมูเยอะๆ ก็ยิ่งอร่อย ก็ นี้ครูก็ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะพอนะคะ แม่โขงก็ได้นะคะ หอมมากเลยค่ะ มีโซดาด้วยนะคะ <laughs> โซดามาน้ำแข็งมา ทีนี้สีเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีแบบที่มันเข้มอ่ะ สีเข้มๆ เราก็สามารถใส่ซีอิ๊วดำได้นะคะ ช่วยให้สีมันเข้มขึ้น แต่ครูไม่ชอบนะคะ ครูก็ ทำแบบนี้ค่ะ ไว้ทานเองนะคะ แต่ถ้าทำขายคุณก็ต้องให้มันมีสีสันนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนึงนะคะ อย่าเยอะนะ เดี๋ยวมันกลิ่นมันกบนะคะ โอเคค่ะ งั้นเราก็ น้ำแห้งแบบนี้ค่ะ เราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ นี่เราก็ อันนี้เขาเรียกอาจาดนะคะ มันก็จะมีเปรี้ยวมีหวานนะคะ ก็ส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มสายชูนะคะ ครึ่งถ้วยตวง เอ้ย 1ถ้วยตวงค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ นี่ก็200กรัมค่ะ เกลือนะคะ 6กรัม เดี๋ยวเราก็ เอาไป ตั้งไฟนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ คนเบาๆค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวพอมันเดือดสักแป๊บหนึ่งเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ อย่าให้เดือดนาน เพราะถ้าเดือดนานมันจะข้นนะคะ ข้นหนืดนะ นี่นะคะ พอเขาเดือดแบบนี้นะคะ คุณอาจจะนับ1ถึง10ก็ได้นะคะ นี่ลมพัดค่ะ บ้านนี้ลมแรงนะ พัดจะไม่เดือดเลย นี่นะคะ ประมาณนี้เราก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งอะค่ะ สัก5 นาทีแล้วกันนะคะ ถ้าคุณจะ3 นาทีพอค่ะ 3 นาทีพอนะคะ ไปได้เลยค่ะ เราก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ รอให้เย็นเดี๋ยวเราจะไปโขลกพริกกับหอมแดงใส่เข้าไปนะคะ แต่ต้องเย็นก่อนนะคะ ค่ะ น้ำเชื่อมเรา อาจารย์ของเรานะคะ เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาซอยพริกใส่ ก็คือพริกจินดาค่ะ 3 เม็ดเนาะ ใครชอบเผ็ดก็มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ที่ครูทำแบบนี้ครูจะได้โขลกง่ายค่ะ เยอะ นี่ก็5 หัวนะคะ โขลกแค่พอหยาบๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องโขลกละเอียดค่ะ อันนี้ก็คือน้ำอาจาดของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เราหมักไว้นะคะ เราก็ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ น้ำก็จะแห้งเห็นไหมคะ ไม้เราก็แช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ มาดูการเสียบไม้นะคะ ก็ ใช้แบบนี้นะคะ เอานิ้วของเราเป็นเหมือนมีรูแบบนี้ค่ะ คานกระดึบกระดึบไป ค่ะ นี่นะคะ จิ้มเลยค่ะ เหมือนเราด้นผ้านะคะเนี่ย ย่างเตาถ่านจะอร่อยนะคะ เราก็ พรมด้วยกะทินะคะ พรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าสุกแล้วนะคะ ค่ะ ไม่ต้องให้แห้งมากนะคะ เอาแค่ หมูสุกง่ายเพราะมันบางค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ก็สุกแล้วนะคะ นะคะ หมูสะเต๊ะของเรานะคะ ถ้าเราจะขายเราก็ใส่กล่องแบบนี้ค่ะ 15 ไม้นะคะ อันนี้เราก็ขายเป็นชุดไปเลยนะคะ 100 บาทค่ะ จัดกล่องให้สวยงามนี้ 15 ไม้นะคะ ขายถ้าเกิดว่าใครขาย 10 บาทได้ก็ได้นะคะ หมูยิ่งแพงอยู่นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ช่วยครูนกด้วยการกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูนกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ